ตอนนี้เราพาเพื่อนมาเล่นโป่งแยง zipline นะคะ แล้วก็จะเล่นสัก หนึ่งอย่างที่จอดไปเนี่ย แล้วก็จะกลับค่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ
สองคน
อย่างละ150 บาท
เล่นอันนี้
อันนี้ครับ
จังเกิลโคสเตอร์
กี่คนคะ
สองครับ
300ค่ะ ชั้นล่างค่ะ
ได้แล้ว
ลองถามดูไหมว่าเป็นยังไง กลัว
ไอ้ที่หุ่นราคาเท่าไหร่วะ ตอนที่ดูอะคิดว่าไอ้ที่โหนอะ มันเป็นบันจี้จัมป์แต่มันไม่ใช่เว้ย มันเป็นโหน เชือกลงไป1 เหรียญต่อ1คน มีปัญหาครับ เด็กน้อย เบบีจะเล่น
ประกันเราคุ้มครองที่3 ขวบขึ้นไปครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันจะไม่คุ้มเอาครับ เราจะไม่สามารถรับผิดชอบได้นะครับ
เขาให้เด็ก3 ขวบขึ้นไปเล่นนะคะ ถ้าต่ำกว่านี้คือเขาจะไม่ให้เล่น ตัวใส่กางเกงไว้หน่อย น้องงอแงจะเล่นมีปัญหาครับ
ลูกค้าครับ
เด็กน้อย เบบีจะเล่น
ประกันเราคุ้มครองที่3 ขวบขึ้นไปครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันจะไม่คุ้มเอาครับ เราจะไม่สามารถรับผิดชอบได้นะครับ
เขาให้เด็ก3 ขวบขึ้นไปเล่นนะคะ ถ้าต่ำกว่านี้คือเขาจะไม่ให้เล่น ตัวใส่กางเกงไว้หน่อย น้องงอแงจะเล่น
ลูกค้าครับ
เดี๋ยวคุณลูกค้าให้น้องด้านนู้นถ่ายรูปเอาขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็น้อง
น้องก่อนน้องก่อน
เนี่ยตัวก็อยู่ตรงนี้ จะไปแล้วนะ เออไม่ได้ใส่หมวกอะไรมา ก็ไม่ได้มัดมาด้วย ผมปลิวแน่เลย
คันโยกนะครับด้านข้างนะครับ เราต้องดันนะ ตอนนี้มันเบรกอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่ดันรถมันจะจอดนะครับ เวลาดันดันให้สุดได้เลยนะครับมันเข้าไปใกล้กันเดี๋ยวมันจะเบรกเราเองนะครับ อย่าหยุดอย่าจอดกลางทางแค่นั้นเองครับ
ดันอย่างนี้เหรอคะ
ครับดันไปข้างหน้าครับเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อคนเหรอมีคนบังคับ อันนี้คือที่ให้จับเฉยๆใช่ไหม
ถ้าไปใกล้กันมันจะเบรก
มันจะเบรกให้เราจอด
ไปแล้ว เฮ้ยฝนตกว่ากล้อง อ้าวตากฝนด้วยนะจ๊ะเฮ้ย เสีย อ้าว กลัว ดูน่ารัก กูตาย กูตาย
โอ้
โอ้ย
โห
โอ้ยคนกัดโอ้ย โอ้ยจะอ้วกอ่ะ เฮ้ย150 บาททำไมมันไกลขนาดนี้
อ๋อมันให้รถมันให้
เปียกหมดแล้ว
อ๋อมันไอ้นี่เอง
พอไม่ได้สโลว์เองเหรอ โอ้ตายฉันตากฝนอ่ะเปียกแล้วจ้า ก็นี่เป็นเครื่องปั่นอันนี้เหรอ ตรงนี้เขามันจะช้าอัตโนมัตินะทุกคนก็ต้องเข้าใจนะ แต่เราจะเปียกแล้วจ้ะตอนนี้ เปียกแล้วจ้า
โอ้ น่ากลัว
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ปลอดภัยอยู่เด้อเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันแน่นอยู่นะ อ้าวอย่าเปียกนะฝนนะ ตัวเราทำให้มันเร็วขึ้นได้ไหมอะ
อันนี้มันมีประโยชน์อะไร
อะไร
เราโยกมันก็ไม่หยุดเราไอ้นี่มันก็ไม่หยุด
ดีอะไรอย่าหยุดเลย คุณครู150 บาทโคตรคุ้มมาไม่ไหวแล้วจะเป็นลม
โอ้โคตรน่ากลัวเมื่อกี้ตอนเข้าโค้งไม่กล้าลืมตาเลย
ไม่คุ้มมาก ไอ้แต่จังหวะที่กลัวเขาก็หลับตาเหมือนกัน
โอ้โห ถ้าหลุดมานี่ตายครับ
เรียบร้อยอ่ะ แต่ว่า150 บาทเขา
แต่อันนั้นเขาไม่น่ากลัวเท่าอันนี้
150 บาทเขาโอเคตัวมันคุ้มตัวเขาอยากเล่นอีกอ่ะ ตากฝนอีกเลย
เธอถืออันนี้โคตรน่ากลัว
ตัวเขาอยากเล่น อยากเล่น zipline อะ
ไม่เล่น
ว้า อันนี้น่ากลัวกว่านั้นเนอะ
ก็ใช่ไง
นี่สนุกอ่ะชอบอ่ะอย่างเงี้ยเล่นให้ครบทุกอันเลย
มันไม่เห็น น่าสนุก
สนุกหมดแหละ
สั้นๆไง
ก็แป๊บเดียว เว้ยแต่ว่าอันนี้คุ้มกว่าถ้าเทียบเอ้ยมันจะไปละ มันจะไปละ ก็เลยเตรียมตัว อ้าว
มันไม่ไปแล้วมันหยุดแค่นี้
โอ
อันนี้เราก็ต้องเอาไปส่ง
้ เหรอ นี่ก็คือนั่งตากฝนดีๆนี่เอง
มันมีที่
อุ้ย
มีที่
มันให้โหนกลับมาด้วยเธอ
มันมีที่
อยากเล่นนะ มันจะมีอันนี้ด้วยแต่นี้ไม่ชอบมันนี้หรอก ไม่ชอบมันเหมือนเล่นชิงช้าธรรมดา โอ้ยทุกคนมีน้ำตกด้วย เฮ้ยแต่ว่าสนุกอ่ะเหมือนได้ปลดปล่อยเลยอ่ะ
อืม
<laughs> แล้วถ้าเล่นรถไฟเหาะมันเป็นยังไงวะ
นึกว่าจะตาย
ถ้าเล่นรถไฟเหาะมันน่ากลัวแบบนี้ไหม
โอ้ ก็น่าจะประมาณนี้อ่ะ
อารมณ์เหมือนเล่นรถไฟ ขอเร็วๆได้ไหม ใช่ คงไม่ได้สัมผัสความเร็วแล้วแหละ โอ้ใช่มันต้องกลับแล้ว ไม่รู้สึก กระดุกกระดิกทำไม หลังแข็งไปหมดแล้วนะ โอ้วิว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 
คนหลังเอาขาลงคนหน้าลงก่อน
คนหน้าลงก่อนคนหลังเอาแขนลง
เดี๋ยว
พอแล้วสภาพตากฝนมาด้วยเหนื่อยมาก บ๊ายบาย